นะรากปลายรากเห็นไหมรากจะไม่ทั้งหมดนะ มันจะแช่อยู่ในน้ำ แล้วก็เป็นระบบน้ำไหลวน นะครับ ทำไงระบบน้ำไหลวนนะครับ อ่าครูเอาให้ดู
มันเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นสีรุ้งอ่ะเห็นไหม
จริงๆผมก็เรียนแล้ว
เรียนยัง
เรียนแล้วเรียนตอนมสอง
โอเค โทษนะฮะถ้ามันถ้ามันไม่สะดวกก็ขีดเข้านี่เข้าทางฝั่งนี้ นี่เข้าด้านข้างก็ได้
อย่าไปจ้องนานนะอย่าไปจ้องนานเรามองผ่านๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเม็ดสีสีแดงใช่ไหมที่ครูบอกไอ้อย่าไปจ้องนานนะ มันจะมีเม็ดสีแดงกับสีน้ำเงินเพราะพืชต้องการแสงสีแดงกับสีน้ำเงินในการ ปรุงอาหาร เก้าเลยนะเนี่ยชื่อ
ล้านบาท
บ้า
ก็เด็กเก่งเงินเลย
ล้านเลยเหรอ
เห็นไงเงินน่ะหมดแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ก็น่าจะแค่นี้อ่าวิธีครูจะวัดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนก็คือระยะแรกนะครับระยะแรกครูต้องการ สิบเซน เห็นไหม สี่สิบไหม
สามสิบ
ไม่เลย อ่าระยะห่างสิบห้าถูกไหมอันนี้ยี่สิบห้าอีกสิบห้าก็คือสี่ อ่าที่เหลือทำเองอ่ะ เลื่อนไปฝั่งนี้เป็นหลักถูกไหมเออเก่ง มือห่างหน่อยมันร้อนอ่า อันนี้จับมั่นๆเลยโอเค
ขึ้นหน่อยลูกยกขึ้นหน่อย
ยกขึ้นหน่อย โอเค อ่ะครูไม่บอกนะว่าแค่ไหนลองดูนะ อันนี้ถ้าร้อนก็ขยับมาอีกเออ นะเหมือนจะมีแบบมันแผลมันเริ่มเหวอแล้วพอละอ่ะปิดปิดก่อนโอเค แล้วก็ ไม่ต้องตื่นเต้นกดลงไปให้มันปุ๊บก่อนกดให้มันปุ๊บ ปุ๊บโอเคโยกมานี้นิดนึงแล้วก็โยกมาทางนี้แล้วก็เอาเออ เอาให้มันออกมานิดนึงเอาเอามือปล่อยเอาออกมานิดนึงโอเคเอามือกดอีกเอามือกดแบบนี้ไม่งั้นมันติดติดมือแล้วเอออันนี้มันร้อนใช่ไหมเราถอยหลังมาอีกนิดนึง โอเค อ่าโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กดเยอะยัง อืมเอาใหม่โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กดด้วยนะอันนี้กดด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่าไหนดูดิ โอเคแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราต้องกดแน่นๆกดแรงๆ อืมโอเคได้ไหม อ่าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวให้เป็นหนึ่ง สังเกตเห็นว่าเราต้องการความสวยงามแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ย ยิ่งเราตอนเราโยกนะอาจจะโยกเพิ่มนิดนึง แล้วก็มาเพราะว่าเราต้องการให้มันนูนสวยๆถ้าร้อนก็ยกขึ้นมาอีกนิดนึงไอ้สูงไม่ต้องสูงมากไม่ต้องสูงมาก อ่าเดี๋ยวครูเช็คก่อน เป็นหนึ่งระวังนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เขาจะเอามาวางไว้นี่ พอแล้วอ่าเอาเอาเธอดูหน่อยละสายไฟ อ่ะ อ่ะ จิ้มลงไป ไอ้ปุ๊บ กดมาอีกเยอะๆอ่าแล้วก็สลับกลับมาโอเคเยี่ยม อันนี้ต้องเออต้องกดนิดนึง ให้ได้จังหวะก่อนเออจะสวยอันนี้สวยอันนี้สวย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าไหนปล่อย ลากขึ้นมายาวนิดนึงมันจะได้มีตรงนี้จะได้อ่อนๆ ลากออกมาสักขนาดนี้ ยังยังไม่เวอร์ เป็นหนึ่งระวังนะลูกอีกอีกเอาอีกเอาอีก อ่าเวอร์แล้วเวอร์แล้วปิด เป็นหนึ่งอย่าโดนนะ ให้ตรงกลางเอาให้ตรงกลาง ปึ๊บ ปึ๊บอ่าแล้วกลับมาโอเคเยี่ยมเออ แสดงว่ามันต้องมันต้องเลยยาวมาหน่อยใช่ไหมเออ เวลาเว้าจะได้สวยอันนี้ถ้าเกิดร้อนมือก็ขยับหน่อย เอาให้มันเบอเอาให้มันเบอ ได้หรือเปล่า
น้อยไปไหมลูก
เออ
มันเบอร์แล้ว
อ่าแล้วแต่อ่ะลองดู ปึ๊บ นี่ เออทางนั้นแล้วก็ปึ๊บ โอ้อันสุดท้ายนี่สวยกดเลยยก ยกตัวขึ้นเออนั่นแหละ เออ
หนึ่งสองสาม
อันนี้กดแรงๆเลยกดแรงๆเลยเออ
เจ็ดแปดเก้า
เออ
หนึ่งสองสาม